ที่แข่งในบ้านเราเป็นสนามแรกด้วย ก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ก็อยากให้ พี่น้องแฟนชาวไทย support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์กันเยอะๆสำหรับในสนามเปิดฤดูกาลที่ไทย GP นี้ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ความพร้อมของร่างกายสำหรับปีนี้เต็มร้อยไหมครับ
ก็หลังจากที่ทำการ test ทั้งหมด3 test ก็ตั้งแต่ที่บาร์เซโลนาที่สเปน แล้วก็ที่ เซปังที่มาเลเซีย แล้วก็ อันที่ 3 ก็ที่ไทยบ้านเรา ก็มีได้พยายามเก็บเกี่ยวรายละเอียดกับ ร่างกาย เราก็พยายามเช็คว่าร่างกายเรายังขาดตรงไหนอยู่ เราก็มีช่วงที่ว่า ตอนช่วงมาเลเซีย ก่อนที่ตอนช่วงหลัง test ที่บุรีรัมย์ก่อนที่จะเข้าไทย GP เรามีเวลาประมาณ 10 วัน ตอนนั้นผมก็พยายามได้เก็บเกี่ยวรายละเอียดกับร่างกาย พยายามฟิตซ้อมมากขึ้น แล้วก็พยายามเพิ่มในจุดที่ยังมีปัญหาอยู่ที่ บางทีตอนที่เราขี่long run ร่างกายจะยังไม่100%มาก แต่ก็พอได้กลับไปที่บ้านก็พยายาม train ในจุดนั้นให้100%มากที่สุดครับ ก็ตอนนี้ก็รอในวันพรุ่งนี้ที่จะซ้อม ไม่ไหวแล้วครับ พอจะได้รู้ด้วยว่าร่างกายที่เรา train มาพอหรือเปล่า
ขออนุญาตถามข้ามช็อตนะ สนามต่อไปที่อาร์เจนตินาใช่ไหมครับ
ครับ
สนามนั้นเราคุ้นเคยแล้วก็มีประสบการณ์ไงบ้าง
สำหรับในอาร์เจนตินาเป็นสนามที่ผมชอบมากๆครับ เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่ไปปีแรกก็รู้สึกชอบการดีไซน์ของสนามเขาแล้วก็ค่อนข้างขี่สนุกมากๆที่อาร์เจนตินาครับอยากให้ติดตามครับ
สิ่งที่สนามเนี้ยเราคิดว่าเราจะได้เปรียบเนี่ยคือเรื่องอะไร
สิ่งที่ได้เปรียบ ของนักแข่งคนอื่นเหรอครับ ผมว่าไม่มีครับ แต่คือที่คิดว่าน่าจะได้เปรียบก็คือทุกคนไม่เคยไปสนามนี้บ่อย แล้วคือไม่มีสิทธิ์ซ้อมสนามนี้เพราะว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างไกล ส่วนใหญ่ก็จะได้ซ้อมได้แข่งก็คือ race week เลย ก็ผมคิดว่าน่าจะมีจุดเนี้ยที่แบบว่าเราอาจจะถ้าเราศึกษาสนามเร็วเราก็ขี่เร็วด้วย เราก็อาจจะมีได้เปรียบในจุดนี้
ก้องครับไม่รู้ว่าตอบได้ไหม ตัว aero package ของรถแข่งเราอ่ะ มันเป็นรถคันเดียวของรถฮอนด้าที่ไม่มีปีกข้างหลัง
นะครับ
ตรงเนี้ยทีมต้องการทดสอบอะไรอยู่หรือว่าเราจะต้องใช้เวอร์ชันนี้ไปตลอดหรือเปล่าครับ
คือตอนนี้อยู่ในการทดสอบครับ เราก็พยายามมาเก็บเกี่ยวกับระบบ Aerodynamic อยู่ด้วย แล้วก็คือในก็จะมี Honda 3 คันที่ใช้แตกต่างกัน บางคันก็ใช้อันเตี้ย บางคันก็ใช้สูง แล้วก็มีรถผมที่ไม่ใช้เลย ก็คือตอนนี้อยู่ในระบบที่เรากำลังทดลองว่า ใน Aero ที่ใส่อะ ช่วยไหมหรือว่าไม่ช่วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยู่ในช่วงการพัฒนาด้วย ครับผม
งั้นเดี๋ยวพร้อมครับ test ล่าสุดครับ test ล่าสุดเวลา
เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไมค์หา พูดอะไรหน่อยกับการแข่งขันในครั้งนี้ครับผม
ก็การแข่งขันนี้ผมก็ตั้งใจมากครับ ตั้งใจที่จะคว้าผลงานออกมาให้ดีครับ เพราะว่าเป็นปีที่ผมจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยครับ แล้วก็ ครับ
การเตรียมตัวความพร้อมของเรา
การเตรียมความพร้อม
ครับการเตรียมตัวก็ค่อนข้างพร้อมครับด้วยร่างกายแล้วก็เรื่องน้ำหนักก็ตอนนี้ก็พยายามเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็จะพยายามตอนนี้ก็พยายามอยู่ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณโลหนึ่งครับจาก Jerez test ก็เป็นทิศทางที่ดีครับ
ครับก้องครับจาก test ล่าสุดเมื่อเทียบกับเวลาของปีที่แล้ว
ครับ
เราเร็วขึ้น
ครับ
อยากรู้ว่าไปทำอะไรมาถึงได้ผลในสนามเยอะขนาดนี้ แล้วก็ปัญหาของปีที่แล้วทั้งเรื่องของการถ่วงน้ำหนักเลยหรือว่า balance ของรถอะได้รับการแก้ไขยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นเลยครับก็ ที่ดีขึ้นมาด้วยความมั่นใจครับอย่างแรกเลยความมั่นใจเลยแล้วก็ทีมช่างนะครับทีมช่างคือผมเปลี่ยนทีมช่างใหม่ทั้งทีมเลยครับไม่ว่าจะเป็น chief mechanic หรือว่า Data อย่างเงี้ยครับก็ เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วทีนี้เหมือน chief mechanic เขาค่อนข้างที่จะเจอนักแข่งคนตัวเล็กมาครับมันก็เลยทำให้เขาปรับอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายด้วยคือผมปีแล้วผมใช้ setting เดิมเลยตอนที่ไป test แต่แค่เปลี่ยนแค่พักเท้าให้สูงขึ้นกับย้ายตำแหน่งเหล็กถ่วง ทีนี้แค่ทำแค่นั้นผมรู้สึกว่าผมมั่นใจขึ้นเลยทำให้ขี่ดีขึ้นทีนี้เขาก็เลยค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเวลาลงมาเรื่อยๆมันเลยทำให้ผมมีความมั่นใจครับ
ขออนุญาตนิดนึง
ครับ
ให้แนะนำที่มาที่ไปของตัวเองหน่อย
ครับ ก็สวัสดีครับผมก้อง-ธัชกร บัวศรีครับ นักแข่งในรุ่น Moto3 ครับสังกัด Honda Team Asia ครับ
เราเข้ามาใน กีฬาความเร็วเราเข้ามาได้ยังไง เริ่มต้นจากอะไร
ก็เริ่มต้นเลยครับโครงการ Honda เนี่ยครับ Honda Race to the Dream ผมได้ไปขี่ในการ Honda Thailand Talent Cup ครับปีแรกเป็นปีซีซั่นแรกของ Honda ก็ ปีแรกก็ค่อนข้างที่จะดีครับส่วนปี 2 ก็ได้แชมป์มาแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยจน Junior GP แล้วก็ Red Bull Rookie ครับจนมาถึง Moto3 ครับ
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆวัยรุ่น
ครับ
ที่ชอบความเร็วที่ตอนนี้อาจไปแข่งกันตามถนนอะไรเงี้ย
ครับ
หนทางของเราที่จะก้าวมาในจุดที่เราอยู่มันมีช่องทางอะไร
ก็เดี๋ยวนี้ครับช่องทางมันเปิดกว้างขึ้นเยอะครับมีสนามหลายสนามเยอะขึ้นมีการจัดการแข่งขันเยอะมากขึ้นครับก็อยากจะชวน พี่ๆน้องๆครับที่ซิ่งบนท้องถนนอยากให้มาซิ่งในสนามด้วยกันครับจะได้สนุกแล้วก็ปลอดภัยครับ
พี่ก้องพูดประเด็นนี้เลยพูดเลยพูดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ยืนคิดกันหน่อยยืนคิดกันหน่อยฝากถึงน้องๆวัยรุ่นที่ อยากจะเข้ามาเป็นแบบที่เราเป็นอยู่
ก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ถ้าชอบในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ก็ตอนนี้ทางไทยฮอนด้าของเราก็มีเปิดโครงการ Race to the Dream ก็จะเริ่มตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุน้อยๆเลยครับ ตั้งแต่ประมาณ9ขวบ หรือไม่ก็เท่าไหร่นะ7
7 ขวบครับ
ตั้งแต่ 7 ขวบเลย ก็เราก็จะมีโครงการของ Honda Race to the Dream ก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อทางเพจได้ ก็อยากให้มาแข่งกันในสนามครับ เพราะว่าในสนามเรามีระบบ safety ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปลอดภัยครับ ก็อยากให้ทุกคนมาแข่งกันเยอะๆถ้าคุณชอบในกีฬามอเตอร์ไซค์ ไทย Honda ช่วยคุณได้ครับ
ครับผม
คำถามสุดท้ายค่ะ อยากทราบงานอดิเรกนอกสนามแข่งของทั้งพี่ก้องน้องก้องค่ะ
งานอดิเรก
ซ้อมแข่งรถแล้วอะไร มีอะไรมั้ง
ปกติไม่ค่อยทำอะไรนอกจากซ้อมรถเลยครับ จริงๆจริงๆครับ
มันต้องมีว่ามีเล่นกงเล่นเกมอะไรอะ
ปกติ อ๋อแล้วถ้ามีครับก็มีพวกเล่นเกมแล้วก็พวกเล่นกีตาร์เล่นดนตรีอะไรครับก็มีบ้าง relax เฉยๆครับแต่ว่าไม่ได้ relax ขนาดนั้นครับ
พี่ก้องอ่ะ
ส่วนใหญ่ของผมตอนนี้ก็เลี้ยงหมาครับเพราะว่าตอนนี้ติดหมามากครับแล้วก็ ก็มีช่วยแม่ทำกับข้าวฝึกทำกับข้าวเพราะว่าเวลาไปอยู่ต่างประเทศบางทีเราต้องทำกับข้าวเองอะไรเงี้ยครับ
ทำอะไรเก่ง
หลักๆแล้วผมชอบทานผัดกะเพราแล้วก็ชอบทานฝีมือแม่ด้วยเราก็อยากรู้ว่าแม่ใช้สูตรอะไรบ้างเราก็ พยายามฝึกทำอยู่ตลอด
แล้วน้องก้องชอบศิลปินคนไหนครับ
ศิลปินโอเอซิสครับผมชอบฟังเพลงเก่าๆครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ